เรื่องม้านั่งหน้าศาลา ชาวบ้านสร้างม้านั่งที่หน้าศาลาวัดไว้ให้คนชราใช้พัก แต่วัยรุ่นบางคนชอบมานั่งเหยียดเท้า คุยเสียงดังและหัวเราะใส่พระ วันหนึ่งม้านั่งนั้นผุพัง แต่ทุกคืนจะได้ยินเสียงไม้ลั่น เหมือนมีใครนั่งลงเงียบๆทีละคน ชาวบ้านร่วมกันหาทุนทำม้านั่ง ตั้งไว้หน้าศาลาวัดสำหรับคนเฒ่าคนแก่ เช้าเย็นจะมีคนมานั่งพัก พูดคุยกันเงียบๆ ม้านั่งนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตา ไม้แต่ละชิ้นถูกนำมาให้ด้วยความศรัทธา พระเองก็เดินผ่านทุกวันพร้อมรอยยิ้ม ไม่มีใครกล้าทำอะไรเสียหาย จนกระทั่งกลุ่มวัยรุ่นเริ่มเข้ามาใช้ ไม่ได้มาเพื่อนั่งพัก แต่เพื่อมาแสดงอำนาจและหัวเราะดังใส่พระขณะที่ท่านเดินผ่าน กลุ่มวัยรุ่น 3-4 คนมานั่งตอนเย็น เหยียดขา เตะรองเท้าใส่ม้านั่ง เสียงดัง บางคนยกเท้าไว้บนที่นั่งไม่เกรงใจใคร เสียงคุยเสียงหัวเราะดังลั่นไปถึงกุฏิ พระรูปหนึ่งเดินผ่าน พวกเขาแกล้งไอใส่ และหัวเราะเยาะเมื่อท่านหันมาไหว้ ยายคำเดินมาด้วยไม้เท้า ยังต้องเลี่ยง เอาไว้ให้คนแก่นั่ง ไม่ได้เอามาไว้ให้ทำแบบนี้ เสียงแกเบาแต่ไม่มีใครฟัง พวกเขายังหัวเราะต่อไปเหมือนม้านั่งนั้นไม่มีความหมาย เช้าวันถัดมามีรอยเท้าเดินเต็มม้านั่ง ฝุ่นและเศษใบไม้ติดตรงที่วางขา มีคราบโคลนเหมือนคนเหยียบซ้ำ ยายคำมาเห็นแล้วก็ถอนหายใจ ม้านั่งนี้ไม่ได้สร้างไว้ให้ใครถากถาง แกเอาผ้าเก่าเช็ดทีละเส้นไม้ แต่รอยบางรอยเช็ดไม่ออกเหมือนฝังลึก มีรอยเล็บข่วนที่ขาไม้ พระท่านหนึ่งเดินผ่านมาแล้วมองเงียบๆก่อนจะพูดเบาๆว่าของที่ทำด้วยความศรัทธาไม่ควรจะถูกเหยียบย่ำ เย็นวันนั้นวัยรุ่นกลุ่มเดิมมานั่งอีก แต่คราวนี้ม้านั่งส่งเสียงลั่นแปลกๆ ไม้ลั่นเอียดเหมือนมีแรงกดจากภายใน คนหนึ่งบอกว่าได้ยินเสียงมันสั่นว่ะ อีกคนหัวเราะ ก็ไม้เก่าแล้วไง กลัวเหรอ พอพูดจบม้านั่งก็ลั่นอีก คนที่นั่งริมสุดรู้สึกเย็นวาบที่ขา เขาลุกขึ้นยืนแล้วสบถเสียงดัง ไม้หยุดลั่น แต่มีเงาวูบผ่านข้างหลังศาลา ไม่มีใครพูดถึงมัน แต่ทุกคนเงียบลงเล็กน้อย หลังจากวันนั้นพระที่นอนใกล้ศาลาเริ่มได้ยินเสียงไม้ลั่นเบาๆตอนดึก เหมือนมีใครนั่งลงเงียบๆ เสียงนั้นไม่ได้ดัง แต่ชัดพอให้รู้ว่าไม่ใช่แค่เสียงลม บางคืนจะได้ยินเสียงถอนหายใจช้าๆ เช้าวันรุ่งขึ้น ใบไม้กองรอบม้านั่ง เหมือนมีคนมาพักที่นี่ แต่ไม่มีใครเดินผ่านเลยตอนกลางคืน เอ็งกลัวม้านั่งผีนั่นเหรอวะ เด็กหนุ่มคนหนึ่งแซวเพื่อนในกลุ่ม แต่เมื่อคืนที่นั่งอยู่ เสียงมันลั่นเหมือนคนมานั่งข้างๆเลยนะ ถ้ากลัวงั้นคืนนี้ก็ลองมานั่งคนเดียวดูสิว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าคำพูดนั้นเป็นเหมือนคำพูดที่ท้าทายกลางลมเย็นเสียงหัวเราะหายไปพอเริ่มมืดทุกคนเริ่มแยกย้ายแต่ไม่มีใครกล้าเดินผ่านวัดมีเงาหนึ่งเคลื่อนไหวช้าๆบนศาลาเด็กหนุ่มชื่อเติ้ลกลับมาคนเดียวถือไฟฉายมาเปิดไว้ตรงม้านั่งเขานั่งเหยียดขาหาวเสียงดังไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็แค่ม้านั่งธรรมดาแต่พอไฟฉายส่องไปที่พื้นกลับเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนปรากฏขึ้นช้าๆทีละรอยเหมือนใครกำลังเดินเข้ามาใกล้เติ้ลลุกแล้ววิ่งออกจากวัดทันทีเช้าวันรุ่งขึ้นมีคนพบไฟฉายวางอยู่ตรงกลางม้านั่งมีรอยมือจางๆไม่ใช่มือเด็กไม่ใช่มือของคนหนุ่มแต่เป็นมือที่มีนิ้วงอๆเหี่ยวย่นคล้ายมือของคนแก่ที่เหนื่อยล้ายายคำยืนมองแล้วยกมือไหว้ ม้านั่งตรงนี้สร้างไว้ให้พวกเขาโดยแท้ เสียงลมพัดผ่านทำใบไม้หมุนวนพระแผนเงียบไม่พูดอะไรแต่ในใจท่านรู้ข่าวเรื่องเสียงไม้ลั่นกระจายไปทั่วหมู่บ้านบางคนเริ่มไม่กล้าผ่านหน้าศาลาแม่ค้าหาบเร่เลี่ยงไปใช้ทางอื่นเด็กๆถูกสั่งห้ามไปเล่นใกล้ๆตรงนั้นแต่กลุ่มวัยรุ่นยังคงหัวเราะเยาะผีอะไรจะมานั่งม้านั่งหนึ่งในนั้นเสนอให้เอาไม้มาตอกใหม่อีกคนก็จะเอาสีมาพ่นคำล้อเลียนพระแผนห้ามไว้ว่าอย่าแตะต้องของที่มีความศรัทธาแต่ก็ไม่มีใครฟังเย็นวันหนึ่งม้านั่งส่งเสียงแปลกอีกครั้งครั้งนี้ไม่ได้ลั่นเบาแต่เสียงไม้ลั่นดังสนั่นแล้วขาไม้ก็หักลงกระแทกพื้นไม่มีใครนั่งอยู่ตอนนั้นแต่ม้านั่งพังเหมือนรองรับน้ำหนักที่มองไม่เห็นทุกคนพากันวิ่งหนีไม่กล้าอยู่ต่อม้านั่งไม้ถูกทิ้งให้พังอยู่ตรงนั้นไม่มีใครเก็บไม่มีใครกล้าซ่อมเสียงหัวเราะของวัยรุ่นก็เงียบหายเหลือเพียงเสียงลมและกลิ่นธูปที่ยังคงอยู่ศาลาวัดเงียบลงทุกวันพระนั่งสวดคนเดียวไม่มีใครกล้ามาใกล้ยายคำยังคงเดินผ่านอย่างเงียบๆแกมองเศษไม้แล้วก้มลงไหว้ถ้าพวกเจ้าจะมานั่งก็ขอให้นั่งอย่างสงบจากนั้นก็มีเสียงเบาๆดังในอากาศไม่มีใครกล้าขยับหรือแตะเศษนั้นแม้แต่หมาวัดก็ไม่กล้านั่งใกล้พื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นที่ของใครบางคนเจ้าอาวาสใหม่สั่งให้ทำม้านั่งใหม่ใช้ไม้ที่ดีขึ้นแข็งแรงทาสีทองสวยแต่ก็ไม่มีใครกล้านั่งแม้แต่คนเดียวตั้งไว้หลายวันก็ยังว่างเปล่าบางวันมีรอยฝุ่นเหมือนมีคนนั่งแต่ไม่มีใครเห็นหรือกล้าเฝ้ายายคำพูดเบาๆกับเด็กวัดที่ตรงนั้นไม่ได้ว่างจริงๆหรอกใครบางคนยังกลับมานั่งทุกคืนแม้ไม่มีร่างแต่ก็ยังต้องการที่พักวันพระใหญ่วัดมีคนมามากศาลาเปิดไฟสวดมนต์ดังทั่วบริเวณ หลังพิธีเสร็จมีคนเดินออกช้าๆ หลายคนผ่านม้านั่งด้วยความเงียบ ไม่มีเสียงใดดังขึ้น แม้เด็กจะซน ทุกคนรู้สึกว่าต้องเดินให้เบา มีเด็กชายคนหนึ่งหันไปมอง แม่ ที่ม้านั่ง มีคนใส่เสื้อขาวนั่งด้วย แม่ไม่ตอบแต่หน้าซีด เธอรีบดึงลูกออกไป ไม่หันกลับมามองอีกเลย พระแผนเดินผ่านตอนค่ำ ท่านมองเห็นเงาเคลื่อนไหวบนพื้น แต่ไม่พบใครบนม้านั่ง เงาเดินไปมาช้าๆ เหมือนรอใคร แล้วค่อยๆหายเข้าไปในเงาของศาลา พระไม่พูดอะไรเพียงยกมือไหว้ เหมือนรู้ว่าไม่ควรรบกวน คืนนั้นลมไม่แรง แต่เสียงไม้ยังลั่น พร้อมเสียงหายใจแผ่วๆ ที่เหนื่อยมาก เด็กหนุ่มในกลุ่มเกเร เริ่มเจอเรื่องแปลก ตอนนอนจะได้ยินเสียงคนถอนหายใจ บางคืนเหมือนจะมีใครมานั่งที่ปลายเตียง เมื่อเปิดไฟก็ไม่มีใครอยู่ เขาฝันซ้ำๆ เห็นม้านั่งผุพัง และคนแก่หลายคนนั่งอยู่ และกำลังจ้องเขา ทุกคนไม่พูด แต่สายตาเต็มไปด้วยความผิดหวัง เขาตื่นมาด้วยเหงื่อที่ชุ่ม ลมหายใจติดขัด ตอนเช้าต้องเดินเลี่ยงวัด ไม่กล้ามอง เติ้ลกลับมาที่วัดในวันหนึ่ง เขาถือพวงมาลัยกับผ้าเช็ดเก่าๆ วางไว้ตรงเศษม้านั่งที่ผุ เขานั่งลงกราบกับพื้นอย่างเงียบงัน ไม่มีใครเห็น ในคืนนั้นเขาหลับสนิท ไม่มีเงา ไม่มีอะไรมากวน เหมือนเขาได้รับการอภัย แต่ไม่ใช่ทุกคน ไอ้โบ้หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่น กลับไม่เชื่อ ไม่รู้สึกอะไรเลย เขายังหัวเราะและเล่าเรื่องม้านั่งให้คนอื่นขำ ก็แค่ม้านั่งผุๆกับคนแก่ที่หลอน คืนหนึ่ง เขาเดินผ่านวัดตอนกลางดึกเจอเงาคนยืนหันหลังอยู่ตรงม้านั่ง เขาตะโกนล้อ นั่งดีๆล่ะ เดี๋ยวจะหักอีก เงานั้นหันกลับมา ไม่มีใบหน้า มีแต่ช่องว่างดำๆกับเสียงครางเบาๆ เขาวิ่งไม่หยุด แต่มีเสียงลั่นที่ตามหลังมาทุกก้าว วันรุ่งขึ้นโบตื่นมาด้วยความหวาดผวาที่ผนังห้องมีรอยนิ้วมือเป็นทางยาว เหมือนมีใครข่วนจากด้านใน และที่ประตูมีดินแห้งติดอยู่เป็นแถบ เขาราดน้ำเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่หาย เพื่อนบอกว่าอาจเป็นคนแก่ที่ตามมาเอาคืน โบไม่ออกจากบ้านอีกเลย ตอนค่ำก็ยังได้ยินเสียงไม้ลั่นที่นอกหน้าต่าง วัดกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ไม่มีใครกล้านั่งตรงม้านั่งใหม่ แม้พระจะเชิญชวนให้ใช้ได้ตามเดิม แต่ชาวบ้านเดินผ่านด้วยความเคารพ บางคนวางดอกไม้ไว้ เหมือนไหว้เจ้าที่ เด็กๆเริ่มฟังคำผู้ใหญ่มากขึ้น ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีการเหยียด แค่เดินผ่านเฉยๆ ก็รู้สึกเหมือนถูกมอง ทุกคนต่างเงียบ แต่ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความเคารพ กลางดึก พระแผนเดินมาที่ศาลา เสียงลมพัดเบาๆ ผ่านม้านั่ง แล้วเสียงลั่นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว แแต่เหมือนใครมานั่ง ท่านยกมือไหว้แล้วพูดเบาๆ ขอให้ท่านทั้งหลายได้พักอย่างสงบ จากนั้นเสียงไม้ก็หยุดไป ท่านยิ้มเล็กน้อยแล้วเดินกลับ หลังจากคืนนั้น เสียงไม้ลั่นก็ลดลง แต่ทุกคนยังเดินเบาๆ ให้ความเคารพกับพื้นที่ตรงนั้น เด็กวัดชื่อบอลถามยายคำ ทำไมต้องเคารพก็แค่ม้านั่งเก่า ยายยิ้มและตอบว่า เพราะมันสร้างมาด้วยความศรัทธาของที่สร้างมาด้วยความศรัทธานั้นมันมีพลัง แล้วถ้าเกิดเราลบหลู่มันก็จะตอบกลับ เด็กชายพยักหน้าเข้าใจในแววตา ตั้งแต่นั้นเขาเฝ้าระวังไม่ให้คนมาลบหลู่ แม้จะเป็นแค่ม้านั่งไม้ธรรมดา แต่ก็กลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ด้วยความตั้งใจ คืนหนึ่ง ขณะที่พระแผนสวดมนต์เขาเหลือบไปเห็นเงาเลือนลางนั่งเรียงกัน ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว เพียงนั่งอย่างเงียบๆบนม้านั่ง บางเงาพนมมือ บางเงาก้มหน้า ไม่มีความโกรธ ไม่มีความกลัว ท่านยกมือไหว้พวกเขา ก่อนที่จะปิดไฟ เดินกลับกุฏิ เด็กๆ เลิกวิ่งเล่นแถวนั้น ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีการปีนป่าย พ่อแม่สอนให้เคารพพื้นที่วัด และทุกคนก็ทำตาม ใครเผลอพูดเสียงดัง จะมีลมเย็นวูบ เหมือนเตือนว่าให้เบาๆหน่อย เด็กชายคนหนึ่งเคยหยิบไม้จากม้านั่งกลับบ้าน คืนนั้นเขาฝันว่าเขาเดินไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เหนื่อยมาก แต่มีคนแก่เดินตามแล้วไม่พูดอะไร แล้วเขาก็ตื่นมาด้วยร่างกายที่อ่อนแรง แม้ไม่มีใครนั่ง แต่ม้านั่งนั้นก็ไม่มีฝุ่น ใบไม้ที่ตกก็หายไปเอง โดยไม่มีคนกวาด และไม่มีใครเห็น เด็กวัดบอกว่าเหมือนมีใครมาทำความสะอาด พระแผนแค่ยิ้มแต่ไม่พูด เพราะรู้ว่ามีใครบางคนยังอยู่ที่นั่น และเฝ้าดูทุกคนอยู่อย่างเงียบๆ ศรัทธายังปกคลุมที่นั่งไม้นั้นไม่ใช่ด้วยผ้าหรือร่มเงา แต่ด้วยความเคารพที่กลับมาอย่างช้าๆ